นี่คือสถาบันอันยิ่งใหญ่ รวมน้ำใจเยาวชนคนอีสานม่วงมิตรวิทยาคมเด่นตระการปณิธานอุดมการเรายึดมั่น นี่คือสถาบันอันยิ่งใหญ่ รวมน้ำใจเยาวชนคนอีสานม่วงมิตรวิทยาคมเด่นตระการปณิ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนดาศิวสุด
ดิฉันนางสาวจิรวดีสารบัน
พวกเรากำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนม่วงมิตรวิทยาคม
ทางโรงเรียนของเราได้เข้าร่วมโครงการอิ่มท้องสมองใสใส่ใจวิถีพอเพียง วันนี้พวกเราจะพาไปเยี่ยมชมการดำเนินงานโรงเรียนของพวกเราว่ามีอะไรบ้าง
ไปชมกันเลยค่ะ
ตัวชี้วัดด้านที่ 1 ด้านการดำเนินการตามนโยบาย ทางโรงเรียนม่วงมิตรวิทยาคมของเราได้ดำเนินการตามนโยบาย โดยมีการจัดทำโครงการของโรงเรียน พร้อมออกคำสั่งมอบหมายงาน ประชุมครูนักเรียน เพื่อเป็นการสร้างความเข้าใจร่วมกันทั้งสถานศึกษา
ผู้อำนวยการคณะครูและบุคลากร สถานศึกษาโรงเรียนม่วงมิตรวิทยาคม ได้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่าง ในการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ไปชมกันเลยค่ะ
คนอีสานม่วงมิตรวิทยาคมเด่นตระการปณิธานอุดมการเรายึดมั่น พวกเราต่อต้านสารเสพติด ทำลายชีวิตพิษภัยมหันต์ อบายมุขทุกสิ่งเราป้องกัน รวมใจกันก้าวนำสังคม
ตัวชี้วัดด้านที่ 2 ด้านบุคลากร ผู้บริหารตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ สร้างแรงบันดาลใจให้ครูและนักเรียน คุณครูเห็นคุณค่าและตระหนักในการให้องค์ความรู้เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนรู้กิน รู้จ่าย รู้จักการทำงาน และหาเลี้ยงชีพ พร้อมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และส่งเสริมกิจกรรมการปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ ทั้งในโรงเรียนและบ้านของครู ตัวชี้วัดด้านที่ 3 ด้านนักเรียน นักเรียนเรียนรู้และเข้าใจตระหนักถึงการรู้กิน รู้จ่าย รู้จักการทำงาน และหาเลี้ยงชีพได้ พึ่งพาตนเองได้ ผ่านกิจกรรม ปลูกผักไม่น้อยกว่า 5 อย่าง เลี้ยงสัตว์ไว้บริโภคไม่น้อยกว่า 2 ชนิด เรียนรู้วิชารายรับรายจ่าย พร้อมทั้งเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
นอกจากเราจะทำกิจกรรมที่โรงเรียนแล้ว เรายังทำกิจกรรมที่บ้านด้วยไปชมกันเลยค่ะ
จากกิจกรรมดังกล่าว โรงเรียนม่วงมิตรวิทยาคม ได้นำนโยบายลงสู่การปฏิบัติจริง ทั้งนักเรียน ครู และผู้ปกครอง ทำให้เกิดผลดีต่อการดำรงชีวิต ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คือ ความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี สำหรับดิฉัน นางสาวชนัดดาศิวสุด
และดิฉันนางสาวจิรวดี สารบัญ
ขอจบการนำเสนอโครงการอิ่มท้องสมองใส ใส่ใจวิถีพอเพียง ของโรงเรียนม่วงมิตรวิทยาคม ไว้เพียงเท่านี้ หากผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ณที่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่คือสถาบันอันยิ่งใหญ่ รวมน้ำใจเยาวชนคนอีสานม่วงมิตรวิทยาคมเด่นตระการปณิธานอุดมการณ์เรายึดมั่น